สวัสดีครับพี่น้อง เมนูเด็ดครับมื้อนี้
ไม่ต่ำเรื่องว่าไงวะ
ตำจักจั่น โอเค คุณเอามาฝาก นี่พี่น้อง อืม ไปในถุงเลย ตายบ่พี่น้องโอ้ยมันแมงวันกับบ่ปาน เดี๋ยวจะมาตำใส่ครับนี่ ม่วงครับ
โอ้บกม่วงนี่มันมัน
เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง พอดี ได้เลยพี่น้อง ลงเลย สวดเข้าให้
เอาเบิดอยู่บ่ ตำเบิ่งก่อน
เสร็จแล้วก็ตาม
ตำโป๊ะโป๊ะ
ใส่มะม่วงครับแล้วก็ตำ ตำให้เข้ากันก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวต้องไปปรุง ปรุงครับ
เอาผักใส่บ่นี่ บ่สน
ใส่พี่น้อง นี่ เสร็จแล้วก็ชิม
ฟังเสียงนะครับ
เอาเด้อ
อืม
สมบ่
โอเคแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปลองชิมมาครับจะเป็นยังไงไป
หือ
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อืม กินได้บัด หมักร่วม หมูเขา อืม อืม ครับ ผักกับบ่แม่น ใช่ครับ กินปะ
ฮะ
กินน้ำบ่
กินดู
ดิบเด้อ
หึ
มันดิบเด้อ
หยิบเหรอ
อืม
ไม่ผิด
เราไปขายเพิ่ม อื้อหือ
อร่อย บอกด้วยแล้วบอกด้วยว่าเมนูอะไร
อืม
บอกด้วยเมนูอะไร
เออ เออได้สั่งกล่องมากพี่น้องเอ้ย อืม
อืม มาเลยมา
เลขาโห่เพิ่นเอามาฝาก จากสอยดาว ก็บ่ได้กินหรอก
ชิมดูแล้วอร่อยมากครับพี่น้อง ชวนชวนชาวไทยครับ
ลืมใช้ว่าท่านได้กินอยู่ เล็กน้อยอย่าเพิ่งกิน อืมงอม
เบียร์ขวดเดียวก็เมา บ่คือเก่า เราเข้าไปน้ำน้อยเดียวนั่นก็ได้
ไปกินหลายกว่าแล้วของมันเปลือง
เราเข้าไปน้ำน้อยเดียวนึง
ถุงผักตู้มันนะ กะหล่ำอ่ะ
แซ่บบ่
เห็นปะ นั่นละมา
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
ด้วยการนี้เลยไง
โอ้ยสัตว์
นี่ครับพี่น้อง
อากาศเนาะลองเบิ่งตัว
นี่แหละ ตำจนแล้วเลยอย่าว่าบ่แซ่บเด้อ
ไข่ต้มครับพี่น้อง
ไม่ผัก ผักข้าวปุ่นกัน เห็นปะ
อ่า
ก็คือเรา เอาไง คุยรถ อืม งักบ่าวเฮินว่ะ
แล้วก็คิดว่า
พักไม่ใช่หรอ
เนาะ
โอ้
แล้วก็คิดว่าซื้อมาหมู่บ้านเมื่อก่อน
ย่าเราอยู่นั่นบ่
อืม เราไปกินพุลาไปเอ็ดกินอิ่มกัน เอ็ดหิวแห้งแล้ว
อะไร เอส เอ็ม อาร์ อะไร เอส เอ็ม อาร์
เดี๋ยวนะ
S
ครับ